สุนทรียะคืออะไรและมันสำคัญกับเรายังไง วันนี้นักสืบจะพูดเรื่องสุนทรียะในการดูหนังไม่ได้พูดถึงสุนทรียะในการเสพศิลปะอื่นๆนะครับ การดูหนังคือตามองภาพ หูฟังเสียง ใจรู้สึก สมองคิดจิตวิญญาณสะเทือนเอาแล้วสุนทรียะมันเกี่ยวตรงไหน สุนทรียะคือความงาม ความงามที่ได้จากการดูภาพฟังเสียง หนังคือการเล่าเรื่อง แต่ละคนก็จะมีวิธีการเล่าไม่เหมือนกัน ด้วยอารมณ์ด้วยหางเสียงไม่เหมือนกัน แน่นอนคนเล่าเขาก็อินเรื่องเขาแต่เราจะอินไปกับเขาหรือเปล่า ก็แล้วแต่ว่าเรื่องนั้นมันโดนเราหรือเปล่า โดนเหลี่ยมไหน โดนมากโดนน้อย ไม่เท่ากัน เราคือเครื่องรับ หนังคือสารที่ส่งมาปะทะตาปะทะใจเราปะทะความคิดเรา เมื่อเราดูแล้วก็จะเกิดความงาม ความงามเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่หลอมรวมกันระหว่างรูปและนาม รูปคือภาพเสียง นามคืออารมณ์ความรู้สึกปะทะกันหลอมรวมกันพอมันเกิดความงามปั๊บจิตใจเราจะสบายขึ้น เราจะปลอดโปร่งขึ้น เราจะโล่งขึ้น อันนี้สำคัญมาก เมื่อ 2-3 วันก่อนนักสืบเพิ่งไปดูหนังเรื่องโลกอีสานที่หอภาพยนตร์แห่งชาติ เขาฉายฟิล์ม 35 มม หนังเมื่อก่อนถ่ายด้วยฟิล์ม และฉายด้วยฟิล์ม ไม่ใช่ดิจิตอล และฟิล์มกับดิจิตอลต่างกันยังไง การทำงานโดยภาพรวมก็คล้ายๆกัน กล้องฟิล์มใช้ฟิล์มเป็นตัวรับแสง แต่กล้องดิจิตอลใช้เซ็นเซอร์เป็นตัวรับแสง ฟิล์มให้ความนุ่มละมุนละไม เหมือนมีฟิลเตอร์อยู่ ความต่างระหว่างความสว่างกับความมืดมัน merge กัน แต่กล้องดิจิตอลมันแตกต่างกันมาก มันไม่มีความ soft ดิจิตอลมัน hard มันแรง มันแข็ง เมื่อเราดูหนังด้วยฟิล์ม เราจะสบายหูสบายตาสบายใจ แต่ดิจิตอลต้องเข้าห้องแลบเพื่อแก้สี เพื่อทำให้ความมืดกับความสว่างมัน balance และมัน soft ไม่ทำร้ายจิตใจ ไม่ทำร้ายตาคนดู ยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลเราปฏิเสธไม่ได้ก็อย่าปฏิเสธมันนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสได้ดูด้วยฟิล์ม ก็จงไปดู เพราะมันคือโอกาสของชีวิต หนังเรื่องลูกอีสานที่ผมไปดูเร็วๆเนี่ยมันอิ่มมากโอ้มันงดงามมาก ยิ่งจอใหญ่นะ มันยิ่งสุดยอด เพราะมันโถมทับตัวเรา มันดึงตัวเราไปอยู่ในนั้น ตัวเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่ผงธุลีที่เป็นหนึ่งในจักรวาลของภาพยนตร์ โอ้โห มันรู้สึกจิตวิญญาณแช่มชื่น รู้สึกสบายหูสบายตาสบายใจ นี่แหละคือความงาม เราได้เห็นวิถีชีวิตคนอีสาน เราได้เห็นคนที่ปัจจุบันนี้แก่แล้ว แต่ในหนังยังหนุ่มอยู่ เราได้เห็นแสงสีเสียงและบรรยากาศในยุคนั้น ผ่านมุมกล้องผ่านเลนส์ผ่านการเลือกสรรอย่างดีของผู้กำกับ ซึ่งมันสุดยอดมาก และนี่คือสุนทรียะหรือความงามของการดูหนังด้วยฟิล์ม 35 ม ถ้ามีโอกาสจงไปดูให้ได้